อ่าฮะสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Surfingers นะครับผม ดูจากสภาพเกมแล้วก็เป็นเกมที่สบายหูสบายตานะครับผม ซึ่งจะเป็นเป็นแนวที่แบบว่า อ่า ดูจากตัวละครแบบนี้ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันจะเป็นเกมแนวไหน วิ่งแข่งแน่นอนมีลูกแบบนี้บ้าเลยใช่ที่ไหนแล้ว ก็คือเป็นเกมกระดานโต้คลื่นนะครับผมเป็นเกมแข่งโต้คลื่น ก็คือมันจะประมาณนี้เกมนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่ามันจะ ในเออในรอบเนี้ยผมแค่จะเล่นเป็นโหมด Single Player ก่อน เป็นแบบโหมด Solo ก่อน เดี๋ยวโหมด multiplayer ผมจะเอาไว้ทำในคลิปที่สองนะครับผม คือโดยปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้หยิบเกมที่มันแบบว่า ใช้เวลาน้อยๆในการเล่นมาเล่นสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เกมแต่ละเกมจะที่เอามาเล่นเนี่ยจะมีแต่แบบว่า ระยะเวลายาวๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้บ้าง เดี๋ยว character มันมีเครื่องหมายตกใจคืออะไรอ่ะ คือพอดีว่าไม่ได้เล่นนานแล้วไงเกมนี้ อ่า ก็คือในเกมนี้มันจะมีหลายตัวละครให้เราเลือกนะครับผม ซึ่งแต่ละตัวละคร ก็เป็นเพียงแค่ความสวยความงามนะครับ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับ status หรือแต่อย่างใด อ๋อ มีตัวละครให้ปลดล็อกใช่ไหม ก็มีอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะโอเค ก็ในการปลดล็อกตัวละครของเกมนี้นะครับผมก็มีสอง option ให้เลือก ซึ่ง option แรกก็คือใช้ดาวในการมาแลกนะครับผม อย่างตัวอย่างตัวนี้แปดร้อยดาวหาได้จากการเล่นในเกมนะครับผมมันจะมีดาวให้เก็บเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็สามร้อยนี่คือต้องสกอร์สามร้อยต้องไปทำแต้มในเกมให้ได้สามร้อยนะครับผมก็จะปลดล็อกทันทีโดยไม่ต้องไม่ต้องใช้ดาวมาแลกเลย อ่า ก็แล้วแต่นะครับผมว่าจะใช้ความขยันหรือเอาความเก่งเข้าแลก ซึ่งตัวละครก็ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะเนาะ มีมากมายเลยแหละ ที่จะให้เลือกให้ปลดล็อก อาลีบาบาใช่ไหมเนี่ยแนวอินอินตาลเดียเลยนะ แล้วก็มีโอ้โหไอ้นี่ยิ่งยิ่งหนักเลย เอาประตูมาโต้คลื่น อันนี้ก็ป้ายหลุมศพ โอ้ย แต่ละตัว สึนามิไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่ไอ้นี่ก็งับกระดานโต้คลื่นเล่นแล้วหมี เอาปลามาโต้คลื่นแต่แล้ว แบบ โอ้โห โต้คลื่นอยู่ปุ๊บปุ๊บหิวจับแดกแม่งเลยงี้เหรอ กัปตันอเมริกาก็มา หุ่นยนต์โอ้โหเอาประแจมาโต้แล้วแล้วมันจะโต้กันยังไงวะโอ้โหหลอดไฟก็มี จอยสติ๊กก็มาแล้วโอ้โหนี่หนักหนักสุดเลย ถ่านไฟฉาย มันต้องอยู่ในน้ำนึงไม่กลัวไฟฟ้าช็อตบ้างเหรอวะไฟฟ้าแสนโวลต์แบตแบตตี้ เหมือนย่อมาจากแบตเตอรี่ยังไงก็ไม่รู้ดิ อันนี้ก็หนักสุดละตังใช้ตังมาโต้คลื่นโอ้โหจ้าพอร่ำรวยป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันดีกว่า เอาตัวละครไหนก่อนดีอะ ตัวนี้ด้วยกัน อ่าสาวน้อยนมนมดัมเบล รูปร่างมันเหมือนดัมเบลมากเลยมันมันดูไม่ค่อยมีทรงเลยเลย อ่ะเดี๋ยวขอประกาศสักนิดนึงนะครับเป้าหมายในรอบนี้ก็คือจะพยายามปลดล็อกไอเนี่ย เนี่ย ปลดล็อกอาลีบาบาเนี่ยสามร้อยแต้มไม่รู้จะได้ป่ะนะโอเคเดี๋ยวผมขอไปซ้อมๆก่อนแล้วกันลุยเลย กด W เพื่อขึ้นแล้วก็กด S เอ้า โถตายแล้ว นี่เราอ่อนแอลงถึงขนาดนี้ใช่เหรอเนี่ย เอาใหม่สิเออต้องรีบกดหน่อยก็คือเกมนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่ปรับระดับความสูงของน้ำ ของเรา เดี๋ยวมัวแต่พูดสิมือกดด้วย เนี่ยตามที่เห็นนะครับผมก็มีมีแค่นี้เองปรับระดับระดับความสูงของน้ำให้มันเท่าเท่ากันมาถึงจะไปต่อได้มีแค่นี้เองนะครับมาเลยสาวน้อยนมดัมเบลลุยเลยเพื่อสามร้อยแต้มนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ถึงจริงๆก็ก็อาจจะขอลด ขอโซนลดสักหน่อยนะผมก็อาจจะไม่ไหวอ่าตอนนี้เริ่มทุกคนเริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมว่าเกมนี้มันเป็นเกมสบายหูสบายโอ้ยเรือดำน้ำมาจากไหนมาดำอะไรแถวนี้ จะพาสาวน้อยไปเที่ยวใช่ไหมเจ๊โอ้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 เดี๋ยวทางลงมันอยู่ไหนวะ ผมมัวแต่ผมมัวจะปรับขึ้นมาเก็บดาวโอ้ที่หลังไม่เก็บแล้ว โอ้สาวน้อยแม่สาวน้อยไหวไหมเนี่ยแม่สาวน้อย ขึ้นลงขึ้นลงมีอยู่แค่นี้เองโอ้ซากเรืออับปางไททานิกก็มี เยอะแยะมากมายอ่าโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส ไม่เห็นเรือใบแล่นอยู่ในทะเลมีแต่เรือดำน้ำกับเรือไททานิกเนี่ยทั้งนั้นเลย อ่าโอ้โห แล้ว คือหนึ่งร้อยแต้มแม่งยังยากเลยแล้วจะไปทะลึ่งเอาสามร้อย โอ้โธ เจริญพรเถอะโอ้โห เจ๊ แม่สาวน้อยซิ่งเกินไปแล้วแม่สาวน้อยจะช้าหน่อย โอ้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  ช้าช้าหน่อยดีวะ มันเบรกมันมันไม่มีกดเบรกอะวะ โอ้โห มันซิ่งเกินไปแล้วอืมอืมแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย สาวน้อยช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย ปึ๊บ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 อุ้ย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 กี่แต้มแล้วเนี่ยไม่ได้มองเลยผมไม่กล้ามองแต้มว่าเท่าไหร่แล้วโอ้โหมันเร็วเกินแล้วโอ้เดี๋ยวนะ ใจเย็นเว้ยใจเย็นปึ๊บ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  กี่แต้มแล้วเนี่ย ปึ๊บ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 โอเคเลเวลสามนะครับผมอ่ากลับมาสู่โซนน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อกี้มันไป โต้คลื่นบนหิมะได้ยังไงวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ไม่ไม่กูไม่เก็บแม่งละ <laughs> ดาวเดี๋ยวกดไม่ทันเรามีโอ้โหโอ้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  กี่แต้มแล้ว <laughs> เจ๊เจ๊แม่งตกน้ำสาวน้อยตกน้ำ อืมเมื่อกี้ผมกดเกินใช่ไหม คงใช่แหละมันต้องกดทีเดียวแต่ผมไปกดเบิ้ลสองไงบางทีแบบมือมันไปหมดแล้ว อ่ะเจ๊นมดัมเบลดูท่าจะไม่ค่อย work เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวละครดูบ้างเนาะ เจ๊อาจจะเหนื่อยละ เอาตัวไหนดีเคน้องน้องเคไหมน้องเคโอ้โหแล้วเอาห่วงยางเป็ดมาโต้คลื่นเนี่ยโอ้โห แนวจริงอะไรจริง อ่ะโอเค let's go สามร้อยแต้มเหรอเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะสองร้อยกว่าๆป่ะเออก็ ก็ไกลเนาะอ่ะขอพยายามกันอีกสักหน่อยหนึ่ง ผมว่ามันเริ่มยากตั้งแต่ไอโซนหิมะนั่นน่ะ ให้ตาลายจริงๆ อ่าเราจะค่อยๆไปเอ้ยระวังหัวโขก ถ้ามันไส้มากก็กระโดดขึ้นไปงับแม่งในมาลอยเลยอะไรแถวนี้ แต้มแล้วโอเคช่วงนี้ยังยังยังพอเหล่ๆได้อยู่นะ <laughs> แต่ว่าตั้งแต่โซนนั้นเป็นต้นไปนี้มันเหล่ไม่ได้เลยว่าได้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 เท่าไหร่แล้วอะมองผมมองไม่ทันวะ อ่าเนี่ยเริ่มละแม่งเริ่มละเริ่มละเริ่มนะครับพี่น้องฮึบฮึบฮึบโอเค เนี่ยขออย่างงี้เยอะๆหน่อยได้ไหมทางตรงๆ อย่าเอาแต่ขึ้นลงขึ้นลงมาแล้วมันเหนื่อยนะเว้ย แล้วแบบเดี๋ยวเดี๋ยวสองเดี๋ยวหนึ่งสลับกันเนี่ยผมสับสน ฮึบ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  ฮึบฮึบโอ้โหลงแม่งลงบุย บุย ไม่ไหววะ เดี๋ยวนะเบสสองห้าสองโอ้ผมผม เมื่อก่อนผมโหดขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่าก็ถ้าเกิดผมทำสามร้อยไม่ถึงผมขอแค่สองร้อยห้าสิบสองพอได้ไหมผมขอแค่แบบเท่าสถิติตัวเอง ผมไม่ไหวแล้ว มันไม่ได้ง่ายอย่างที่มองเห็นนะจะบอกให้ มันเป็นเกมสบายหูสบายตาผมบอกแล้ว อ่ะค่อยๆไปค่อยๆไป ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบมันมันทำเราหลอนเหมือนกันนะ แบบบางทีปุ๊บมันเป็นเนินขึ้นแต่เราต้องกดลง เป็นเนินลงแต่เราต้องต้องกดขึ้นเงี้ยสับสนจริงนะ ไม่เชื่อลองลองเอามือกดกดตามเนี่ยตามเกมที่ผมเล่นดิ จะจะดูว่าจะดูว่ากดถูกกันไหม ปึ๊บดึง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  ไปค่อยๆไป ต้องใช้เวลาฝึกฝน ค่อนข้างมากกันในเกมนี้ผมเท่าที่ผมมองดูแล้ว กว่าจะเซียนน่ะ ต้องใช้เวลาค่อนข้างมากเลยอ่ะ สองสองหนึ่งสองเนี่ยผมกลัวกดเกินมากๆเลยไม่เกินก็ขาดอ่ะมีแค่เนี้ย โอ้ยโอ้ช้าๆไอเคไอเคช้าๆหน่อยเค ไม่ต้องรีบกูกดไม่ทัน ฮึบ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 โอ้โอ้โอ้ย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  กี่แต้มแล้วเนี่ยบอกไม่ไม่มีเวลาเหลบโอ้ เคหัวแตกตายไปเลยเนี่ย เจอนี้มันกดลงมันดำดิ่งเลยทีเดียว เคไม่ไหวเคไม่ไหวไม่ work ไม่ work เฮ้ย หรือจะเอานมดัมเบลอีกตัวหนึ่ง ลุงมอร์แกนเออลุงน่าจะเหมาะกับทะเลมากกว่านะลุงมอร์แกนนะถึงแม้ลุงจะแก่แล้วแต่ว่าไม่แก่ประสบการณ์นะเจ๊ เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ขอนไม้ใกล้ฝั่งซะด้วย โอ้ย สองร้อยห้าสิบสอง สองร้อยเฉยๆก็ยากแล้ว อย่างน้อยต้องเข้าโซนที่สามให้ได้ก่อนนะถึงจะพอมีลุ้นอ่ะ แล้วโซนที่สี่เป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลยวะ อืม เราจะไปพิสูจน์กัน อย่างน้อยก็สองร้อยห้าสิบสองแต้มมันจะไปถึงโซนสีแดงเปล่าวะ เนี่ยสีแดง เหมือนผมเคยเห็นหรือเปล่าว่าผมถึงพูดอย่างนี้ หรือมันจะเป็นโซนที่ผมเคยเล่นกับน้องผมวะ สีแดง คือจริงๆมันมันมันมีหลายโซน เอ้า <laughs> ลุงเอ้ย ลุงไม่ไหวแล้ว ไอ้หนุ่มพาลุงมาทำอะไรแบบนี้ลุงต้องเลี้ยงหลานอยู่บ้านนะให้มาทำอะไรแบบนี้ โอ้ยลุงเอ๋ย ลุงมอแกน เดี๋ยวขอตั้งสติสักหน่อยนะ ช่วงนี้มันยังชิวมันยังชิวไม่มีอะไร สองร้อยห้าสิบสองแต้มผมต้องทำให้ได้อะ มันคือเป้าหมาย แล้วตัวนมดัมเบลผมทำได้เท่าไหร่ลืมแล้วเนี่ยเอาลงลงขึ้นลงลงเอาขึ้นขึ้นลงลงมันอยู่แค่นี้แหละปึ๊บปึ๊บ แค่ประมาณนี้ก็กดแทบจะไม่ทันละ เอาละครับเลเวลสองมาถึงแล้วพี่น้อง เอาละการตาลายเริ่มต้นณบัดนี้ ลุง กลับบ้านเลี้ยงหลานเถอะ เดี๋ยวลอง timber บ้างไหมอ่าขอนไม้เหมือนกันแต่เป็นขอนไม้ที่หนุ่มกว่าหน่อย สองร้อยห้าสิบสองแต้ม เออ <laughs> ทำไมผมเมื่อก่อนผมไปทำมาเยอะขนาดนั้น น่าจะทำไว้สักร้อยห้าสิบจะได้ทำลายสถิติตัวเองง่ายๆหน่อย อ่ะโอเคตั้งใจ let's go โซนนี้มันจะประมาณกี่แต้มนะ เหมือนจะเกือบเกือบร้อยปะ อืมเนี่ยช่วงนี้มันยังพอมองมองได้อยู่มันยังเละๆได้บ้าง แต่ที่เหลือนี่อะไรก็ไม่รู้ ใจเย็นๆครับใจเย็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละเลเวลสองมาถึง เจ็ดสิบกว่าแต้มเองเหรอวะ my god เอ้ย อ่ะค่อยๆไป ปึ๊บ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 ให้จังหวะตัวเองไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ถ้าหนึ่งขั้นผมยังโอเคโอ้โหแล้วเมื่อกี้มันเหินขึ้นไปเจอเก้าอี้อีกใครเอาเก้าอี้มาขวางแถวนี้ ตกใจมากเลยเมื่อกี้ เหินขึ้นไปปุ๊บเก้าอี้แม่งลอยบนหัวแล้ว ถ้าไม่รีบหลบแม่งก็ชนอีกมั้งนะไม่รู้ว่าชนหรือเปล่า เออผมว่าชนแหละ ระดับความสูงมันนั่นเนี่ยน่าน่าจะพอๆกับไอ้เมื่อกี้เลยอ่ะ สองร้อยห้าสิบสองแต้ม ท่องไว้ท่องไว้ให้จังหวะตัวเองไปเรื่อย <coughs> โซนละประมาณเจ็ดสิบแต้มใช่ไหม สองร้อยห้าสิบเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด โซนที่สี่โอ้อย่างน้อยก็ได้เข้าโซนสี่เหรอ จริงเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ต้องไปโซนที่สี่โซนที่สามยังจะไม่รอดเลยเดี๋ยวว่าแต่สามแล้วเอาสองให้รอดก่อนเถอะตอนเนี้ย อืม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  ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้น มีแค่นี้มองดีๆมองดีๆอย่ากดเกินฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ ก็มันลงมาเรื่อยมันลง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 เรื่อยๆเลยเนี่ย แม่แม่งมีขัดจังหวะด้วย ใครมันจะมีสติสตังมากพอขนาดนั้นวะ เออแล้วคือ ความเร็วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยสิ พอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้ว เพิ่งเล่นได้สิบกว่านาทีเองเนี่ยแต่ผมไม่ไหวแล้วจริงๆเกมสบายหูสบายตา มากๆปึ๊บ เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เกือบกดแล้วก็มันลงมันลงมาเรื่อยๆอ่ะ ผมงงจริงๆนะเนี่ย เอาถึงใช่ไหมปึ๊บเอาไม่ใช่เจ็ดสิบหรอแปดสิบหรอ เอ๊ะ คือยังไงปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ยตาลายโอ้ตาลายแล้วตาลายแล้วผมตาลายแล้วเฮ้ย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  ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวกดเดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวเดี๋ยวกดเพลินอีกอะ ฮึบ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 เอาวะ เนี่ย พอมันสองปุ๊บมันก็สองเรื่อยๆเลยอะทีเนี้ย มันทำผมสับสนนะโอ้ทิมเบอร์ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย หรือจะกลับไปหาไปง้อนมดัมเบลดี อาจจะมีโชคนะเพราะนมดัมเบลรู้สึกจะไปได้ไกลสุดแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีมั่ง ไม่ไหวแล้ว <laughs> รอบแรกรอบแรกเป็นรอบที่ดีที่สุดสำหรับเกมนี้ เพราะว่าคือหลังจากนั้นปุ๊บฝีมือมันเราจะมันจะ drop ลงเรื่อยๆทุกครั้งที่เล่น อาจจะต้องไปพักสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออขอเนี่ยขอจุดพักรบอย่างนี้เยอะๆหน่อยนะโซนหลังๆอ่ะ จะตายหาว ปึ๊บปึ๊บ เจ็ดสิบแปดสิบอ่าใช่ แปดสิบตรงหูต้องเข้าโซนสี่อ่ะ เลเวลสี่ เลเวลสามยังเอาตัวไม่รอดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ค่อยๆค่อยๆปึ๊บปึ๊บ เนี่ยสิ่งกีดขวางก็เยอะเหลือเกิน ปึ๊บ ปึ๊บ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 สองหนึ่ง เอาละแม่งแม่งแม่งลงเงี้ยมันลงต่อเนื่องแล้วเมื่อกี้อืมอืม ได้กี่แต้มแล้วเนี่ยไม่กล้ามองเลยไม่กล้ามองเลยว่าได้กี่แต้ม ปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยนโซนสักทีเถอะเบื่อสีขาวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วปวดตา เออดีมากเจ้าน้องพี่น้องเอ้ย นี่ เอาอีกแล้ว มันไปกดสองทีติดกันเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามือลั่นหรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนมือดูบ้างนะเผื่อจะ work ว่ะอ้าว ใช้มือเดิมก็ได้วะ ไม่ไหวจะเพลีย มันยากจริงอะไรจริงนะสองร้อยห้าสิบสองเนี่ย ไปทำไว้ตอนไหนเนี่ย แล้วก็ทำไว้ซะเยอะเชียว เอออย่างน้อยน้องนมดัมเบลนี่ก็ ไปได้ไกลสุดแล้วเท่าที่ลองเทียบกับตัวอื่นๆดู ปึ๊บปึ๊บ หรือมันอาจจะเป็นเพราะผมพูดมากก็ได้มั้งเพราะว่าเวลาพูดไปด้วยแล้วเล่นเกมแบบนี้ไปด้วยเนี่ยสติมันจะอยู่ไม่ไม่ค่อยครบเต็มร้อยไง มันต้องแบบเพ่งจิต มันต้องใช้ตาไม่ได้ใช้ปากไงเกมเนี้ย อืออืออือ ฮึบฮึบฮึบ ค่อยอือ ขึ้นโอ้โหสองทีติดเงี้ยสองที ผมเบื่อสองทีมากเลยอะกลัวจะกดเพลินอะ สติ สติเท่านั้นเกมนี้สติเท่านั้นฮึบฮึบฮึบโอ้ยเกือบแล้วเกือบงงแล้วเมื่อกี้ อือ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  ช้าๆหน่อยสิเจ๊เจ๊เบาๆหน่อยเจ๊ กี่แต้มแล้วเนี่ย คือ มันไม่มีเวลาให้ผมมองแต้มเลยอ่าโซนสามกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วจ้า ฮึบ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 เอาละวะโอ้ยอย่าสไลด์แรงช้าช้าช้าๆมันเสียวมันเสียวปึ๊บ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 โอ้เนี่ยอีกแล้ว อะไรวะ อะไรวะ ตายในแบบเดิมเลยเอ้ยเดี๋ยวนะนมดัมเบลดูดูท่าจะไปได้ดีสุดละ หรือไม่ก็ถ้าเกิดสองร้อยห้าสิบสองไม่ไหวผมผมขอลดเหลือสองร้อยได้ไหม สองร้อยยังไม่ถึงเลยอ่ะ อูแต่เมื่อกี้ร้อยเก้าสิบสี่รู้สึกจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <coughs> เนี่ยผมชอบตายตรงที่มันมันสลับสองกับหนึ่งอ่ะ มักจะเป็นอย่างนั้นเสมอเลย สองกับหนึ่งสลับกันเยอะๆเงี้ยมัน ไม่ทัน ไม่ไหว ฮึบ อืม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  อยากได้สองร้อยห้าสิบอ่ะเท่าสถิติเดิมอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ดูดีมากเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเมื่อกี้แบบแบบเมื่อกี้เลยอ่ะสองแล้วหนึ่งอ่ะ หรือหนึ่งแล้วสองเงี้ย เกือบเกือบละเกือบละเมื่อกี้เกือบละอืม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 โอ้ย ให้กดเขาให้ลงแล้วดันไปกดขึ้นอีกขอทีนะ นมดัมเบลน่าจะให้โชคผมสิ <coughs> มาตั้งใจกันไหม หรือว่าต้องต้องลองเล่นแบบเงียบๆไม่พูดใช่ไหม แต่มันจะได้จริงๆเหรอ ฮึบ มันอยู่ที่มือนี่นะมันต้องเพ่งสติให้ดีๆหน่อย อืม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 อย่าสลับกันเยอะขนาดนี้สิ ไม่ไหวโอ้เรือดำน้ำมาอีกแล้ว แล้วบางทีไอ้ของเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่ามันก็ทำเราเขวได้เหมือนกันนะเช่นไอ้เนี่ยไอ้ปลากระโดดกับไอ้กระต่ายเนี่ยไม่รู้ตัวอะไรมองไม่ทัน มันเร็วมากเลยอ่ะฮึบฮึบฮึบลงขึ้นลงฮึบ หรือว่าต้องเล่นต้องพูดแบบอย่างนี้อย่างเดียววะฮึบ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 อย่าพูดอะไรนอกเหนือจากนี้หรือยังไงแน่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  ฮึบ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  ขอออกจากโซนนี้ก่อนได้ไหมเนี่ยปวดตามากเลยผมไม่ชอบผมไม่ชอบอะไรแบบสีแบบนี้เลยอ่ะ มันเล่นแล้วมันปวดตามากเลยอ่ะ เสียสมาธิสุดๆฮึบฮึบฮึบจะเปลี่ยนเอ้ยเปลี่ยนเลยเว้ย มาเวลสามมาดวลกันใหม่ หวังว่าคงไม่ไม่ไปตายตรงนั้นอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วไอเรือไททานิกมาอีกแล้ว ปืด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 ปึ๊บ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  ต้องได้สิฮึบ ฮึบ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 เอาละวะกี่แต้มแล้ววะเนี่ยไม่ได้มองไม่กล้ามองฉันไม่กล้ามองฮึบฮึบฮึบ ลงขึ้นขึ้นลงฮึบฮึบฮึบดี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 เหมือนจะมาไกลขึ้นหรือเปล่าใช่หรือเปล่าเหมือนมาไกลขึ้นแล้วนะฮึบฮึบฮึบลงฮึบ เฮ้ย New Personal Best สถิติใหม่เอาละเว้ยสามร้อยสามร้อยสามร้อยนมดัมเบลสุดยอดเธอสุดยอดมากอุ้ยอุ้ยกองกองแล้วเนี่ยโอ้โหไปลงนรกสักทีรักฉันจะลงโทษเธอ เอ้ยอ้าวสามร้อยอีกสิบสองเอง โอ้ อีกหน่อยนึงก็ไม่ได้ อีกนิดเดียวเองอะโอ้เสียดายอ้าวพอละทำลายสถิติตัวเองถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจ เจ๊ มาตกนรกตรงนี้นี่เอง <laughs> โอเคพอแล้วผมพอแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ผมเหนื่อยมาก อ่ะครับเกมนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผมก็มีอยู่แค่นี้ไม่ได้มีอะไรมาก อ่ะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้พอแล้วครับผมโหมด Single Player เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าในเกม Surfingers ในคลิปที่สองก็จะเป็นการ ไป duel กับคนอื่นนะครับผมจะเล่นโหมด Multiplayer นะครับพอดีมีน้องคนหนึ่งเขามีเกมนี้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปขอ duel กับเขาเพื่อถ่ายคลิปสักหน่อยหนึ่งนะครับตามนี้ อ่ะโอเคก็สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย